เขย่าท้องท่องเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะกับคุณคุณเมลนะคะไปดูเรื่องของการพายเรือคายัก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ที่จังหวัดตรังมีการเปิดโครงการเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เป็นกิจกรรมพายเรือท่องเที่ยวในอ่าวบุญคง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมท่องเที่ยวพายเรือคายักในอ่าวบุญคง เที่ยวชมป่ากงกลาง สัมผัสบรรยากาศทะเลชายฝั่ง เยี่ยมชมอ่าวบุญคง แหล่งอาหารพยูนที่ใหม่แห่งอ่าวสิเกา อีกทั้งเป็นการเพิ่มทางเลือกในการสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดตรังให้หลากหลาย สามารถกระจายรายได้ และผลประโยชน์แก่ชุมชน นายสุชาติอินกล่ำผู้อำนวยการวิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ได้กล่าวเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว มาแวะชมความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลตรัง ด้วยการพายเรือชมอ่าวบุญคง ที่มีชายหาดอันสวยงาม นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยขุดค้นพบสิ่งของโบราณในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยอีกด้วย
เรามุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่สามารถนำเที่ยวได้จริง มีทักษะการเป็นมัคคุเทศก์ทางทะเล ซึ่งสอดรับกับสภาพภูมิประเทศที่เรามีอยู่นะครับ พื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ของเรา มีเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติอยู่ สาม เส้นทาง กิจกรรมหลักๆของเรานะครับ เป็นกิจกรรมพายเรือ ชมอ่าวบุญคง ชมสังคมพืชสังคมสัตว์ ในท้องทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ คุ้มค่าที่สุดในภาคอันดามัน
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปที่จังหวัดตรังก็อย่าลืมไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอันสวยงามที่นี่กันนะคะ ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดตรัง รายงาน
เห็นภาพสวยงามเลยทีเดียวนะคะ คุณอรินเคยพายเรือคายักหรือยังคะ
เคยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ขอครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายเลยค่ะ
<laughs> เหนื่อยเหรอคะ
เหนื่อยมากค่ะ
ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวไปกันได้ที่จังหวัดตรังนะคะ